ครับสวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวไร่พันสุขนะครับ ไร่พันสุขก็อยู่แถวชะอำนี่แหละนะนี่จอดรถละเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ พามาดูร้านอาหารก่อนนะที่นี่มีร้านอาหารด้วย นี่เดินเข้ากันเป็นทิวแถว มาทำการซื้อตั๋วก่อนเข้าข้างในนะครับนี่
หมูโตหนัง
เดี๋ยวเข้าไปเลยข้างในครับดูดิ
เล่น
ดูอัตราค่าเข้านะครับ ผู้ใหญ่50 บาทเด็ก เท่าไหร่ เด็ก30 บาทนี่นะ
เห็นจิ้งจกด้วย จิ้งจกเมื่อกี้เห็นจิ้งจก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
จกจริงๆด้วย
อ๋อ
ตาดีจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก ฟาร์มพันธ์สุขนะครับเปิดจันทร์ศุกร์นะนี่ตามนี้เลย ได้นั่งม้าแล้วฮะ เมื่อวานไม่กล้านั่งม้าที่ ชายทะเล มานั่งม้าหมุนซะอย่างนั้น บ๊ายบายบอกมือหน่อย น้องคุณขี้อายไม่มองกล้องเลย ตรวจสุขภาพก่อนครับวัดไข้ก่อนเข้านะครับกาดอย่าตกกาดอย่าตก ใช่ไหม <laughs> ขึ้นสะพาน
เป็ดด้วย
ไปสู่อีกมิติหนึ่งครับนี่เข้ามาแล้วเป็นเมืองของ การ์ตูน น้ำเขียวปีเลย ป่าเร็ว นี่ บ้านมีตาด้วยดูสิ <laughs> เข้ามายังดินแดน ของเด็กนะครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายรูปเช็คอินก่อนเดี๋ยวรอก่อน ฟางที่นี่เป็นฟางเลยเห็นไหมเอาฟางมาทำเป็นโซฟา <laughs> ดูซิข้างในมีอะไรครับ โอ้เฟอร์นิเจอร์ฟาง
ข้ามข้างหลัง
จับซิจับซิเป็นไงบ้าง นี่ม้าแคระที่นี่เขาสะอาด
ใช้ขาเขาข้างหน้า
อยากจับเหรออยากจับอ่ะจับที่เร็ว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 เขาจะไปแล้วเร็วเร็ว พุงพุ้ยเลยเห็นไหม เอาไหมจับป่ะจับเปล่า นี่เป็นไงอ่ะน้องคุณ น้องคุณอยากเข้าข้างหลัง
จากข้างหลังมีคุณมา
เดี๋ยวเขาดีด <laughs> ไปจับข้างหน้านู่นจับผมเขาดิ ทรงผมเขาอย่างเท่อะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงคราวนี้กลัวได้หายกลัวยัง เอาจับที่จับที่จับที่เราเจอโอ้โหทริปนี้เราเจอแกะ <laughs> ทริปนี้เราเจอแพะและแกะเยอะอีกแล้วนะนี่
หนูขอจับนะ
จับได้นิดนิดนิด เอาดิ แต่ล้างมือด้วยนะรู้เปล่านิ่มเห็นไหมน้องคุณเอาดิ ทำไมอ่ะ
กลัวแกะกิน
กลัวแกะกิน จะกินได้ยังไง โน่นไปซื้อ หญ้าให้แกะอีกแล้วนะเห็นไหม
พันสุข ฟู้ดแอนด์ฟาร์มสวัสดีค่ะหางตั๋วซื้อเข้าฟาร์มแลกหญ้าป้อนแกะฟรีนะคะฟรีจุดนี้จุดเดียวนะคะจุดอื่นแลกไม่ได้แล้วนะคะ ซื้อนมซื้อแครอทป้อนได้นะคะทุกอย่าง30 บาทนะคะ4อย่าง100 บาทนะคะได้นมได้หญ้าได้
โอ้เป็นไงเขาแทบจะขี่คอกันกินแล้วน่ะเห็นไหม โอ้ยอร่อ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 ยเข้าไปอีกสิครับเข้าไปอีกเข้าไปอีกนั่น
ไปเร็ว
นี่ต้องดูอย่างคนนี้นี่ มืออาชีพมืออาชีพ
เดี๋ยวไปปลาคาร์ฟกันมีคุณ
อุ้ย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  เห็นไหมเขาดึงอ่ะ
6 ดอก100 บาทนะคะ
หยิบให้เขาอย่าไปดึงออกเขาพอเขาเข้าปากปุ๊บหนูก็ปล่อยมือเลยนะอ่ะส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยเขาออกมากินไม่ได้
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาก่อน
เขากินได้แล้วเนี่ย
อันนี้คือนะ
เป็นไงครับหนูได้ให้ อาหาร แกะแล้วเป็นไง เดี๋ยวก็หายกลัว เดี๋ยวก็หายกลัวเองแหละเห็นไหม ปล่อยเลยพอเขาเข้าปากแล้วปล่อยเลยหนูอย่าไปดึงเดี๋ยวเขาหาว่าแกล้งเขา อะไร
อื่นบ้าง
เอา
ตัวนี้อยากกิน
แครอทป้อนม้า
เอา
อันเด็ก
<laughs> เนอะหนูอย่าไปดึงมาสิอย่าไปดึงอย่าไปดึง ส่งไปเลยส่งมาเลย
คุณผู้โดยสารสวัสดีค่ะช้างตั๋วซื้อข้าวฟาร์มแลกหญ้าป้อนแกะฟรีนะคะ
เอา <laughs> เป็นอะไร ฉุนอะไร
จุดนี้จุดเดียวนะคะจุดอื่นแลกไม่ได้แล้วนะคะ
อย่าแย่งกัน
ซื้อนมซื้อแครอทป้อนได้นะคะทุกอย่างค่ะ
<laughs> อันนี้เหยาะเหมือนทำกับข้าวเลยปะโท ป้อนให้ <laughs> ป้อนที่ปากเขาเลยสิหนู ต้องทำอย่างนั้น ว้าว ปันผลคุยกับคุณลุงเหรอ คุณลุงยักษ์ใจดีเห็นไหมนะเอ้าเจ้าหนูน้อย ขอลุงหอมแก้มหน่อยสิ มาใกล้ๆจมูกลุง จุ๊บ ฟุบฟุบนั่นแหละโอ้โหดีมากเลย <laughs> คุณมาตามหาแม่นะแม่ไปกับพี่ปันน่ะอยู่ไหนครับ กำลังป้อนอาหารกระต่ายใช่ไหม ไปเข้าไปเลยครับป่ะ เนี่ยฮะเขามาทำอะไรกันตรงนี้ ไหนทำอะไรอ่ะ เขากำลังนอนอยู่เนาะ <laughs>
เขาชอบให้นวด
โอ้ ฮะมันจะกระจี้เหรอจะกระจี้ ไม่กลัวด้วยเห็นไหม นอนหลับสบายเลยนะไม่ร้อนเลยออกมาข้างนอกร้อน เอา ตรงนี้ก็เป็นจุดทางออกนะครับเนี่ยก่อนออกก็ต้องมาควักกระเป๋า จ่ายเงิน รูปที่ได้ถ่ายไว้นะครับใส่กรอบเรียบร้อยเลย
ไม่เป็นไรหรอกครั้งหนึ่ง เคยอ้วน นี่เหรอ
นี่ลูก
ก็วันนี้ก็พามาเที่ยวแค่นี้แล้วกันนะครับ จริงๆอะที่ไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าโอ้โห มันเหนื่อยมันร้อน <laughs> สัตว์มีไม่ค่อยเยอะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับมาลัยฟาร์มชะอำเขาก็จะ หลากหลายกว่านะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวพอหอมปากหอมคอแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเรามาเที่ยวครั้งนี้ก็เก็บหมดละนะ เดินทั่วเลยสำรวจ 360 องศาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปท่องเที่ยวแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
แม่เลือกเอง
เดี๋ยวให้แม่เลือกเองนะครับ
อันไหนสวยอ่ะ
หรือว่าเขาชอบอันไหนล่ะ
อันนี้สวย
แต่อย่าเอาหมด <laughs> เอาอันเดียวพอนะ อย่าเอามาหมด
หรือวันนี้
ไม่รู้อะลองดูซิ อันไหนสวย
วันนี้สวย
อันนี้สวยนะ
เอออันนี้ดีกว่า
อันเดียวพอแล้ว
นี่อันนี้ก็สวยไป
นิ้วทำอะไรอยู่เนี่ย หนู หาใครอยู่ หาแกะอยู่นี่ไปถามพี่คนนี้สิ ถามพี่คนนี้เนี่ย พี่แกะอยู่ไหนคะ แล้วให้เขาหอมแก้มด้วยหนึ่งที <laughs> คุยสิคุยดิแกะอยู่ไหนคะเฮ้ยพี่เขาขาหักอ่ะ พี่เขาพิการอ่ะโอ้ไปถามนุ่นป้าคนนู้นไปถามป้าคนนู้นดีกว่าป่ะ ถามป้า แกะอยู่ไหน <laughs> เอาถามดังๆถามดังๆ
ป้าแกะอยู่ไหน
แกะเหรอแกะหนูต้องเดินไปทางนู้นจ้านู่นอยู่นู่นนู่น
โอ้ผมคุณยาย
โอ้ยไปถอนงอกคุณยายทำไมอ่ะ <laughs> เหรอเอาไป ป้อนให้หมดเลยนะรู้เปล่าอย่าเอากลับบ้านนะล้างมือด้วย ไปเลย มีเจ้าชายและเจ้าหญิงควบม้าไปช่วยประชาชน ชาวเมืองอะไรนะ เคมปุระ
เจ้าหญิงมาช่วยประชาชน
<laughs> ใช่ใครถึงก่อนเร็วไปช่วยประชาชนเร็ว
คนนั้นจะเป็นราชา
ใช่เอาเลย
บ้านเกิดเทวี